เอ่อ ข้อด้อยข้อดีของงานแต่ละชิ้นเลยนะเอาเริ่มเริ่มเริ่มที่ชิ้นนี้แล้วกันนะฮะ
เออ
คือข้อดีของงานชิ้นเนี่ยฮะคือมี insight
เออ
นั่นคือข้อดีของงานนี้ คือเป็นงานที่มี insight แต่ว่า execution ไม่น่าสนใจ คือดูดูแล้วมันนิ่งๆ ดูแบบเคยเห็นมาเยอะมาก execution แบบเนี้ยคือเป็นเด็กวาดอะไรอย่างเงี้ย เป็นเด็กวาด มันเห็นเคยเห็นมาเยอะมากแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่ามันมีข้อดีคือ insight และข้อด้อยคือเป็น execution ที่เฉยๆนะฮะ
เออ
อีกชิ้นหนึ่ง
ส่วนอีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งข้อดีของมันก็คือเอ่อ
ยังไงยังไง
คือในนี่ส่วนตัวเลยนะคือบอกว่าข้อดีของมันคือเป็นคือดูดูแล้วรู้ว่าว่าเด็กคนเนี้ย มีมีความที่เข้าใจในงานโฆษณาแล้วสามารถเอาประเด็นมา
อืม
blow up ขึ้นมาให้เป็น visual ที่น่าสนใจนะฮะได้ แต่ว่า ข้อด้อยของมันก็คือเป็นเหมือนที่พูดไปแล้วคือเป็นประเด็นที่ดูแล้วบอกเล่า เป็นประเด็นที่ดูแล้วบอกเล่าแล้วแบบไม่น่าค่อยน่าสนใจ พอพูดออกมาเราก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
แล้วไงวะ เออ แล้วไงวะ บอกกูทำไมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นข้อด้อยของของงานชิ้นนี้ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นข้อด้อยที่คิวคิวงานด้วย อืม
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น ผู้ชนะ
เพราะฉะนั้นนะครับแต่แดน แกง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  ผู้ชนะขอเอฟเฟกต์ อ่า ผู้ชนะของงานชิ้นนี้คือแตนไม่มีครับ คราวนี้ไม่มีผู้ชนะ อย่าหาว่าโหดไปเลยนะฮะ อย่าหาว่าโหดไปเลย คือมันไม่มีจริงๆ เพราะว่า รอบนี้มัน คือให้ผมพูดเทียบกับรอบนี้กับรอบที่แล้ว ที่เขาวานที่อ่าที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
ผ่านผ่านผ่านมา
ผมรู้สึกว่ารอบที่แล้วกับรอบที่ผ่านๆมาหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันมีงานที่ ผมรู้สึกว่าดีกว่านี้ ดีอ่ะ ดีแล้วก็เอ้ยมันมีอันที่ชนะว่ะอะไรอย่างเงี้ย แต่คราวนี้คือเอาเอาจริงๆเลยนะ คือมันไม่มีจริงๆอืม มันมันยังไม่สุดพออ่ะ
อ่ะ
มันยังไม่สุดพอยังไม่แหลมพอ
งั้น ฝากหน่อยฝากทำยังไงถึงจะแบบ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอันต่อไป